เอาละครับ สวัสดีครับ ผม Pipe_Lazpiz นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า VOEZ นะครับ เป็นเกมมือถือนะฮะ นี่เป็นของค่าย rayark ที่ถ้าคนหลายๆคนรู้จักเนี่ย ก็เป็นเกมสไตล์เพลงนะครับ อย่างเช่น Cytus Demo ก็เป็นของ rayark นะครับ อันนี้เป็นเกมใหม่ล่าสุดของทาง rayark ออกมาเลย เพิ่งเปิดให้โหลดได้ไม่นานนี้เองนะครับ โอเค ปัจจุบันตอนนี้มีเพลงทั้งหมด 56 เพลงแล้วครับ มันค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆ นี่ครับ รอโหลดกันนิดนึงนะครับ โอเค ก่อนจะเข้าเล่น ผมจะอธิบายตรงไดอารี่ให้ฟัง ส่วนไดอารี่เนี่ย เหมือนเป็นการทำ achievement นะครับ เป็นการปลดล็อก achievement นะครับ ส่วน Store ก็เป็นที่ขายของไว้ซื้อเพลงเอานะครับ เอาล่ะ นี่มาเล่นที่เพลง จะสังเกตว่าในเพลงเนี่ย จะมีเครื่องหมายตรงหน้าชื่อเพลงเนี่ย ที่เป็นล็อกเนี่ย นี่จะเป็นแบบให้เล่นฟรีนะครับ ถ้าไม่มีคือเราได้เพลงมาแล้ว อันนี้ผมได้เพลงมาแล้ว ส่วนอันที่เป็นล็อกนี่คือ ยังเล่นไม่ได้ เราต้องการปลดล็อกก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ระดับก็จะมีทั้งหมด 3 ระดับ Easy Hard แล้วก็ Special ส่วนใหญ่ที่ผมเล่น Hard ครับ Special ยากไป โอเค ความเร็ว ตรงนี้คือความเร็วที่ผมกดอยู่ สามารถปรับได้ต่ำสุด 1 สูงสุด 10 นะครับ ก็ลองเล่นดูได้ จะลองสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว ไม่ได้เหรอ เอาล่ะ มาแล้ว มาแล้ว โอเค ผมจะลองนะครับ สักแค่นิดเดียวนะฮะ เผื่อคนอื่นอยากลองเล่นนี่ เป็นอย่างนี้ สลับไปสลับมาเนี่ย ทำปวดตาได้เหมือนกันครับ ปอสไงวะ อ๋อ โอเค นี่แหละครับ ตัวเนื้อเกมก็ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครอยากเล่นก็สามารถไปโหลดได้นะครับ มีทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android โอเคแล้วครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณมากครับ